สร้างมูลค่าให้กับไอ้บุคคลที่นำเอาไปใช้นะครับ นักเรียนครับ นักเรียนมาดูในส่วนของกังหันน้ำบำบัดน้ำเสียนะครับ นักเรียนอาจจะเคยเห็นในส่วนของ ใช้ในตัวเมืองนะครับในการ สร้างออกซิเจนให้น้ำนะครับให้น้ำมีออกซิเจน แล้วก็ปลาสามารถอยู่ได้ แล้วก็ใช้ในด้านการเกษตรอย่างเช่น เกษตรกรที่เลี้ยงกุ้งนะครับ มีกุ้งจำนวนมากจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเติมออกซิเจนลงไปในน้ำนะครับ จะได้ทำให้ไม่แออัดจนเกินไปกุ้งจะได้ไม่ตายนะครับ เรามาดูกันว่ามันมีวิธีการ ทำงานยังไงนะครับ นักเรียนจะเห็นคำเป็นตัวนี้เป็นใบพัดนะครับ ตัวนี้เป็นใบพัดนะครับ อันนี้เป็นใบพัดนะครับ มอเตอร์หมุนใบพัด มอเตอร์จะอยู่ในนี้นะครับ มอเตอร์จะอยู่ในเครื่องนี้นะครับ มอเตอร์ก็จะส่งเหล็กสองข้างเนี่ยเหล็กสองข้างเนี่ย เหล็กสองข้างเนี่ย พอมอเตอร์หมุนใบพัดก็จะหมุน ตัวนี้ก็จะหมุนนะครับ หมุนตีนะครับ ใบพัดก็จะตีน้ำลงไปตีน้ำตีน้ำนะครับ ตีน้ำนะ ใบพัดตีน้ำ ขึ้นด้านบนนะครับ เพื่อช่วยเติมอากาศนะครับ ให้กับน้ำนะครับ ซึ่งจะทำให้ น้ำนะไม่เสียไม่เน่าเสียนะครับ ช่วยลดมลภาวะ คุณช่วยเพิ่มคุณภาพน้ำแล้วก็ลดมลภาวะน้ำเน่าเสียนะครับ มันเป็นเครื่องเติมอากาศที่ดีมากนะครับในยุคนี้นะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย ในส่วนของคูคลองต่างๆเนี่ยการไหลเวียนของน้ำเนี่ยมันมีน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเติมออกซิเจนลงในน้ำนะครับ มันเหมาะสำหรับการติดตั้ง ในส่วนของ พื้นที่ที่มีขนาดใหญ่นิดหนึ่งนะครับ แม่น้ำลำคลองหรือว่าไม่ว่าจะเป็น โรงงานอุตสาหกรรมที่มีการปล่อยน้ำเสียออกมา แล้วก็ ก่อนที่จะปล่อยน้ำเสียลงคลองเนี่ยก็ต้องมีการบำบัดน้ำให้น้ำมีคุณภาพดีก่อนที่เราจะปล่อยลงคลองนะครับ แล้วก็ ก่อนที่จะไอตัวนี้เนี่ยสามารถที่นำไปใช้ในการเกษตรคือในส่วนของการเลี้ยงกุ้งนะครับ นะครับเรามาดูในส่วนของการเกิดเทคโนโลยีกังหันน้ำนะครับบำบัดน้ำ เน่าเสียสามารถวิเคราะห์นะที่เกี่ยวข้องกันได้ก็คือ อันดับแรกก็คือปัจจัยนะครับ ปัจจัยเนี่ยความต้องการอะไรนะครับ ต้องการแก้ไขปัญหาน้ำเน่าเสียนะครับ ก็คือ น้ำ น้ำถ้าเกิดว่ามันไม่มีการเคลื่อนไหวหรือมันบน ชั้นข้างบนของน้ำเนี่ยมันไม่มีการเคลื่อนไหวหรือไม่มีอากาศเนี่ยน้ำก็จะเสียทำให้สัตว์มีสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในน้ำก็จะตายนะครับ เพราะฉะนั้น การขาดจิตสำนึกของประชาชนที่มีการทิ้งไม่ว่าจะเป็นครัวเรือนหรือว่าพวกเราต่างๆเนี่ยทิ้งของเสียลงในน้ำนะครับเป็นจำนวนมากก็จะทำให้น้ำเน่าเสียและเกิดมลพิษทางน้ำนะครับจากนั้นนะครับก็มีวิธีการก็คือจะทำยังไงถึงจะแก้ปัญหาได้ดีนะมีวิธีไหนเทคโนโลยีไหนจะช่วยได้บ้างนะปกติแล้วเราแก้ที่พฤติกรรมของพวกเราใช่ไหมแค่เราไม่ทิ้งเรารณรงค์เรามีจิตใจที่รักน้ำมันก็แก้ปัญหาได้แล้วแต่นะครับเนื่องด้วยที่ว่าเราคนเดียวไม่สามารถที่จะแก้ได้ทั้งหมด จึงมีเทคโนโลยีที่จะแก้ไขตรงนี้มาใช้ในการบำบัดน้ำในคูคลองให้มีคุณภาพดียิ่งขึ้นนะครับลองไปดูกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบำบัดน้ำเสียนะครับ คูคลองหรือแม่น้ำสาธารณะก็ตามนะครับ ส่วนมากนี่ก็จะแม่น้ำที่ไม่มีการไหลเวียนเนี่ยจะน้ำจะเสียได้ง่ายนะครับเพราะว่าขาดออกซิเจนนะครับ เรามาดูกันนะครับในส่วนของปัจจัยที่ทำให้เกิดไอ้ กังหันน้ำเนี่ยเพิ่มอากาศในน้ำเนี่ยก็คือ มันเกี่ยวข้องกับศาสตร์ต่างๆก็คือ เครื่องบำบัดน้ำเสียเนี่ยมันเกี่ยวข้องยังไงในด้านวิทยาศาสตร์นะครับก็คือ มันนะครับมันเพิ่มออกซิเจนให้กับน้ำนะช่วยลดความเข้มข้นของสารต่างๆที่ไม่พึงประสงค์ในน้ำนะ ไอคำว่าสารที่ไม่พึงประสงค์ก็คือสิ่งมีชีวิตไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้นะการเติมออกซิเจนลงไปเนี่ยทำให้ น้ำเนี่ย ทำให้สิ่งมีชีวิตในน้ำเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ต่อเปรียบเสมือนเรานะครับ ที่ต้องการออกซิเจนนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีออกซิเจนเราก็ตายนะอย่างเช่นปัญหานะครับมลภาวะ PM 2.5 ในกรุงเทพที่ผ่านมาเนี่ยเห็นได้ชัดนะครับก็คือนั่นแหละคือออกซิเจนน้อยในออกซิเจนมีฝุ่นควันจึงทำให้เราเกิดโรคต่างๆมากมาย นั่นคือในส่วนของวิทยาศาสตร์นะครับต่อไปในส่วนของคณิตศาสตร์ ในส่วนของคณิตศาสตร์เนี่ยในการออกแบบในส่วนของกังหันเนี่ย ก็ต้องมีการคำนวณความกว้างความยาวนะครับและก็ความลึกของกังหันนะครับว่ามอเตอร์1มอเตอร์เนี่ย สามารถที่จะพัด ใบพัด เพื่อที่จะเติมอากาศลงในน้ำเนี่ยได้กี่ตัวนะตามความเหมาะสมเพราะว่าถ้าเกิดว่ามอเตอร์เล็กนะครับใบพัดเยอะนะเดี๋ยวก็ไหม้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องให้มัน balance กันก็คือ เปิดไปแล้วมันไม่เสียนะครับเปิดไปแล้วมันไม่เสียแล้วก็มันไม่สมบุกสมบันจนเกินไปนะครับวิศวกรรมนะครับด้านวิศวกรรมศาสตร์นะครับก็คือใช้ในการออกแบบโครงสร้างนะกลไกระบบไฟฟ้านะครับแล้วก็วัสดุนะครับตามนี้นะครับก็คือเหมือนที่เราเห็นก็คือ มอเตอร์หมุนเหล็กเหล็กก็ ถูกเชื่อมกับใบพัดใบพัดก็หมุนตามมอเตอร์ ใบพัดก็จะตีน้ำให้มีอากาศนะครับประมาณนั้นนะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของด้านเศรษฐกิจนะครับ ในส่วนของด้านเศรษฐกิจเนี่ย มันอาจจะไม่ส่งผลโดยตรงมองเห็นภาพไม่ชัดแต่ถ้าเกิดว่า ด้านเศรษฐกิจเนี่ยมันส่งผลยังไงก็คือว่า ทำให้คุณภาพชีวิตของประชาชนหรือสังคมดีขึ้นเมื่อคุณภาพชีวิตของประชาชนสังคมดีขึ้น การทำงานหรือว่ากิจกรรมต่างๆในเศรษฐกิจก็จะดีขึ้นอย่างเช่น นักเรียนลองคิดย้อนไปในตอนที่มีฝุ่น PM 2.5 เนี่ย ถ้ามันเกิดแบบนั้นขึ้นมาเนี่ย รัฐบาลยังต้องสั่งให้หยุดการทำงานนักเรียนไม่ให้ไปโรงเรียนเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันแบบนั้นนะครับถ้าเกิดมลพิษทางน้ำก็เช่นเดียวกันถ้าเกิดน้ำเนี่ย มันสะอาดมันดีเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นไปใช้ในเกี่ยวกับการเกษตรปลาที่อยู่ในน้ำกุ้งที่อยู่ในน้ำเนี่ยก็จะได้มูลค่านะครับ ไม่ตายนะ ลงทุนเลี้ยงไปหมื่นตัวก็ได้กลับมาหมื่นตัวนะไม่ตายนะครับ แล้วก็ บ่อบำบัดน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมปกติเนี่ย เมื่อโรงงานอุตสาหกรรมทิ้งน้ำลงในลำคลองเนี่ยก็จะส่งผลต่อ สายแม่น้ำลำคลองเหล่านั้นบางทีมันอาจจะไม่ส่งผลโดยตรงมันอาจจะส่งผลถึงคุณภาพชีวิตเป็นโรค มะเร็งเป็นโรคอะไรต่างๆนะครับเมื่อมีการบำบัดน้ำเสียเสร็จแล้วเราปล่อยน้ำลงไปเนี่ยก็จะทำให้ นะ ในส่วนของคุณภาพชีวิตของประชาชนที่อยู่บริเวณคลองเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ก็เศรษฐกิจก็จะดีขึ้นตามนั้นไปนะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของปัจจัยที่เกี่ยวกับมนุษย์นะครับ มนุษย์และสังคมนะครับก็คือบอกไปแล้วก็คือเหตุผลก็คือที่น้ำเสียก็เพราะเรานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า น้ำมันเสียเนี่ยก็จะส่งกลิ่นเหม็นส่งผลต่อสุขภาพทางจิตของชุมชนสังคม หรือว่าโรงงานหรือว่า ไอ้บ่อการเกษตรต่างๆนะครับถ้าเกิดว่า ไอ้น้ำเนี่ยมันสะอาดมันดีเนี่ย สังคมที่อยู่บริเวณรอบข้างเนี่ยก็จะมีความสุขไปด้วยชุมชนมีความสุขเพราะว่าไม่มีโรคนะ เมื่อชุมชนมีความสุขก็จะส่งผลไปถึง การอาศัยที่อยู่อาศัยสุขภาพจิตก็จะดีขึ้น โรงงานก็เช่นเดียวกันเมื่อโรงงานเนี่ย ปล่อยน้ำเสียลงไม่ปล่อยน้ำเสียลงในแม่น้ำเนี่ย คนที่อยู่บริเวณแม่น้ำเนี่ยก็จะมีความสุขไม่เป็นโรคนะครับในส่วนของอุตสาหกรรมก็เช่นเดียวกันถ้าเกิดว่า น้ำที่มันดีเนี่ยก็จะส่งผลต่อการ ต่อมูลค่าของสัตว์ที่เลี้ยงนะครับก็จะทำให้ได้กำไรหรือว่าได้ ได้กุ้งที่ ออร์แกนิกนะครับได้กุ้งที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับประมาณนั้นนะครับ เราจะมาสรุปในส่วนของ เทคโนโลยีกังหันน้ำบำบัดน้ำเสียกันนะครับ ทุกอย่างเกิดจากสาเหตุนะครับนักเรียนมองไปที่สาเหตุก็คือเนี่ยคนทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลองนะครับ โรงงานนะครับหรือว่าอุตสาหกรรมเนี่ยปล่อยน้ำเสียลงลำคลองนะครับ จากนั้นเมื่อสองคนเนี้ย ทั้งทิ้งขยะและปล่อยน้ำเสียมาเนี่ย ในแม่น้ำลำคลองก็จะเน่าเสียประมาณนี้นะเรากล้าลงเล่นไหมแบบนี้ ใครตกไปก็นะ อาจจะตายได้นะครับ ส่งผลให้มีกลิ่นเหม็นนะครับ ในลำคลองเหล่านั้นนะครับจากนั้น เมื่อเกิดปัญหาเหล่านี้เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าจะ ก็ต้องหาวิธีการในการบำบัดน้ำเสียเหล่านี้เมื่อเก็บขยะขึ้นหมดแล้วไม่ คนเนี่ยไม่ทิ้งขยะแล้วไม่ไอ โรงงานอุตสาหกรรมไม่ปล่อยน้ำเสียแล้วเนี่ย ก็จะทำให้ไม่มีขยะแต่ก็ยังส่งน้ำที่อยู่ในน้ำก็ยังเสียเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นจึงจำเป็นจะต้องมีกังหันนะครับ กังหันน้ำนะบำบัดน้ำเสียก็จะทำให้น้ำเนี่ยที่เคยเสียเนี่ยกลับ มามีออกซิเจนแล้วก็มาเป็นน้ำที่ดีใช้งานได้นะครับ ก็นี่ก็คือเป็นเทคโนโลยีนะครับกังหันน้ำบำบัดน้ำเสียนะครับมันส่งผลยังไงนะครับก็คือเพิ่มออกซิเจนในน้ำนะครับ แล้วก็ลดความเข้มข้นของสาร ที่ไม่พึงประสงค์ในน้ำนะ แล้วก็ปรับปรุงคุณภาพน้ำให้ดีขึ้นนะครับ ก็ทำให้แบบนี้ก็ทำให้น่าอยู่น่าอาศัยนะครับ